สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเสนอพัดลมไฟฟ้าที่พวกเราทำขึ้นเองค่ะ พัดลมนี้นะคะ ประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่หมุนใบพัด สายไฟสำหรับต่อวงจรถ่านไฟฉายที่ใช้เป็นแหล่งพลังงาน และใบพัดลมที่พวกเราประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะ จากกระดาษแข็งค่ะ
นอกจากนี้ยังมีสวิตช์ปิดเปิดที่ช่วยควบคุมการทำงานของพัดลม เวลาใช้งานก็เพียงแค่กดสวิตช์ให้กระแสไฟฟ้าไหลจากถ่านไปยังมอเตอร์ ใบพัดก็จะหมุนทำให้เกิดพัดลมออกมาค่ะ
ข้อดีนะคะ พัดลมนี้สามารถทำเองได้อย่างง่าย อุปกรณ์ไม่มาก และทำให้เราเข้าใจหลักการทำงานของไฟฟ้าและมอเตอร์ได้อย่างชัดเจนค่ะ
และพัดลมที่ทำขึ้นเองนะคะ ใช้ถ่านไฟฉายต่อกับมอเตอร์ค่ะ ผ่านสายไฟและสวิตช์จะใช้กระแสไฟตรง DC ค่ะ เพราะถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่จ่ายไฟออกเป็น DC ทำให้มอเตอร์หมุนได้ตลอดเวลาในทิศทางเดียวกัน จนกว่าเราจะปิดสวิตช์หรือถ่านหมดค่ะ